เรื่องราวของเรือยักษ์ของท่านนบีนูฮ์ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าในประวัติศาสตร์ แต่มันคือบทเรียนสำคัญที่อัลลอฮ์ทรงสอนเราเกี่ยวกับความศรัทธา ความอดทน และการเชื่อฟังพระองค์ค่ะ คำถามคือ แล้วเราได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้บ้าง ลองคิดดูค่ะว่า ถ้าอัลลอฮ์สั่งให้คุณสร้างเรือกลางทะเลทราย คุณจะทำไหมคะ และถ้าทุกคนรอบตัวคุณบอกว่าคุณบ้า แล้วคุณยังจะเดินหน้าต่อไปไหม ท่านนบีนูฮ์อะลัยฮิวะซัลลัมได้เชื่อฟังอัลลอฮ์แม้ไม่มีใครที่จะเข้าใจท่านเลย ท่านถูกหัวเราะ ถูกดูถูก แต่นั่นไม่ได้ทำให้เขาหยุดความศรัทธาต่ออัลลอฮ์เลย เพราะท่านรู้ดีว่าคำพูดของมนุษย์ไม่ได้มีค่าเท่ากับคำสั่งของอัลลอฮ์ และนี่คือบทเรียนแรกที่คุณเลือกเดินในเส้นทางของอัลลอฮ์ อย่าคาดหวังค่ะ ว่าทุกคนจะเห็นด้วยเสมอไป แต่จงเชื่อว่าพระองค์เห็นด้วย และพระองค์ทรงรู้ทุกอย่าง ท่านนบีนูฮ์อะลัยฮิวะซัลลัม พยายามเรียกร้องให้ทุกคนกลับมาหาอัลลอฮ์ แต่มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่เชื่อฟัง ในขณะที่คนส่วนใหญ่กลับปฏิเสธและเลือกเดินทางเดินของตนเอง อัลลอฮ์ทรงตรัสว่า และพวกเขาปฏิเสธเขา ดังนั้นเราจึงช่วยเหลือเขาและผู้ที่อยู่บนเรือ และเราทำให้บรรดาผู้ปฏิเสธจมน้ำ ผู้ที่รอดคือผู้ที่ยึดมั่นในอัลลอฮ์ ส่วนผู้ที่ปฏิเสธต้องเผชิญกับผลลัพธ์ของการกระทำของตนเอง บทเรียนคือ ในชีวิตนี้เราอาจจะมีทางเลือกมากมาย แต่ทางที่ถูกต้องคือทางที่อัลลอฮ์ทรงชี้นำเสมอ แม้แต่ท่านนบีนูฮ์อะลัยฮิวะซัลลัม ก็ไม่สามารถช่วยเหลือลูกชายของเขาได้ เพราะเขาปฏิเสธที่จะขึ้นเรือ และยังคงดื้อรั้นต่ออัลลอฮ์ อัลลอฮ์ได้ตรัสไว้ในอัลกุรอานเกี่ยวกับท่านนบีนูฮ์ว่า ลูกของข้าเอ๋ย จงขึ้นเรือมากับข้า และอย่าอยู่กับพวกปฏิเสธ แต่เขาตอบว่า ข้าจะปีนขึ้นไปบนภูเขาเพื่อให้รอดจากน้ำ และน้ำก็ซัดเขาจมหายไปกับคนอื่นๆ ไม่มีใครสามารถช่วยเราได้นอกจากอัลลอฮ์ การดื้อรั้น การปฏิเสธสัจธรรม นำไปสู่ความพินาศ อย่าคิดว่าเรารอดพ้นจากสติปัญญาของตัวเองค่ะ เพราะทุกอย่างอยู่ในพระหัตถ์ของอัลลอฮ์ หากอัลลอฮ์ทรงชี้นำ อย่าปฏิเสธ เพราะเราจะไม่มีวันรู้ว่าเมื่อไรที่พายุจะมาถึงเรา เรื่องราวของท่านนบีนูฮ์อะลัยฮิวะซัลลัม ไม่ใช่แค่เรื่องราวในอดีต แต่มันคือบทเรียนสำหรับทุกคนในวันนี้ จงเชื่อฟังอัลลอฮ์ แม้ไม่มีใครเข้าใจคุณ จงเลือกเดินบนเส้นทางของพระองค์ แม้ว่ามันจะไม่ง่ายดาย อย่าปล่อยให้ความดื้อรั้นของเราไปสู่ความพินาศนะคะ พายุอาจจะมาเมื่อไหร่ก็ได้ แต่คำถามคือ คุณได้เตรียมเรือของคุณไว้แล้วหรือยัง?